ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เครือข่ายชวนพัฒน์จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะ ชื่อว่าสบู่สมุนไพรค่ะ
ครับเป็นสมุนไพรสำหรับคนรักสุขภาพ แล้วก็ห่วงใยสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงแบ่งปันโอกาสเพื่อมนุษย์ด้วยกันนะครับ
ค่ะสบู่ของเรานะคะเป็นมากกว่าสบู่ค่ะ เพราะว่าเป็นสบู่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบ่งปันโอกาสเพื่อสังคมนะคะ แล้วก็สามารถทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่ขาดโอกาสนะคะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
อายุ
กลุ่มคนพิการนะคะแล้วก็กลุ่ม
ครับ เยาวชนนอกระบบการศึกษานะครับทั้งหมดเหล่านี้เป็นกลุ่มที่
ค่ะแล้วก็
ผลิตภัณฑ์ ร่วมผลิตนะครับสบู่สมุนไพรในครั้งนี้ร่วมกับชมรมเครือข่ายชมพัฒน์ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ สบู่ของเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์วันนี้ที่จะเอามาจำหน่ายเนี่ยก็คือจะมีสบู่ฟักข้าวกับสบู่ย่านางค่ะ ที่ช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มนวลนะคะ
ครับเป็นสบู่ที่มีมากกว่าสบู่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่หลังจากการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะครับก็จะไปสู่กับผู้ที่เป็นผู้ผลิต ที่เราได้กล่าวมาเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสในครั้งนี้ได้ค่ะ
ครับ สามารถติดต่อได้ที่แทน
แฟนเพจ
แฟนเพจ
Facebook นะคะ
Facebook
เครือข่ายชวนพัฒน์นนทบุรีค่ะ
ชนพัฒน์ จันทบุรีครับนอกจากนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับที่อยู่ใน เพจครั้งนี้ของเรานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่พวกเรายกตัวอย่างมาให้กับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของเรานั้นมีความหลากหลาย และก็มีผลิตภัณฑ์ที่มากกว่าความเป็นสบู่มากกว่าผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนของเราได้นำเสนอในครั้งนี้นะครับ